สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกเช่นเคยกับหน้าช่อง YouTube ของเบนซ์เซ็นเตอร์วันนี้แนวทางฟุตบอลก็จะนำมาเสิร์ฟกันเหมือนเช่นเคย 3 คู่รู้ใจที่น่าเชียร์ในหน้าช่องวันนี้ ก่อนที่จะไปรับชมวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆ วันนี้นะครับ ฝากพี่ๆทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบนซ์เซ็นเตอร์และพี่ๆทีมงานด้วย รวมไปถึงพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์ลองเปิดอกเปิดใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์รับรองว่าอยู่ในครอบครัวแล้วมีแต่ความสุดจัด มีแต่ความหวานเจี๊ยบกันอย่างแน่นอน แนวทางดีๆ เบนซ์จะวางไว้ให้ในครอบครัว เข้าครอบครัวง่ายๆนะครับผม BZ911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรือช่องทางอีกง่ายนิดเดียว ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะทิ้งช่องทางการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์เซ็นเตอร์ไว้ให้ วันนี้แนวทางฟุตบอลนะครับก็นำมาเสิร์ฟกันเหมือนเช่นเคย 3 คู่รู้ใจที่น่าเชียร์โปรแกรมฟุตบอลในวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พศ 2567 ก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเคย คู่แรกวันนี้นะครับขออยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคิกออฟเวลา 21 นาฬิกาตรงเลยหรือ 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วย Head to Head ที่เจอกันนะครับเป็นทางเวสต์แฮมที่ดูดีกว่า เพราะ Head to Head ที่เจอกันนะครับ3นัดล่าสุดอาร์เซนอลยังไม่เคยชนะเวสต์แฮมได้เลย นัดล่าสุดเลกแรกที่เจอกันฤดูกาลนี้ในบ้านอาร์เซนอลเป็นทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่บุกไปชนะ2-0 แต่ช่วงที่ผ่านมาผลงานและฟอร์มการเล่นของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานค่อนข้างที่จะดูหลุดออกทะเลไปไกล เพราะ 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเวสต์แฮมยังไม่ชนะใครมาเลย เป็นการเสมอ 3 เกมและแพ้ไปถึง 2 เกม ส่วนทางอาร์เซนอลผลงานค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ 3 เกมล่าสุดชนะรวดมาทั้ง 3 เกมเลย แถมนัดล่าสุดนะครับชนะลิเวอร์พูลมาได้ ซึ่งตัดแต้มลิเวอร์พูลบอกได้คำเดียวว่าแรงจูงใจนัดนี้อาร์เซนอลนั้นเยอะกว่า คู่แรกวันนี้เบนให้เลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลจะบุกมาเฉือนเวสต์แฮมได้เป็นอย่างน้อย ด้วยแรงจูงใจ แล้วด้วยฟอร์มการเล่นอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะดูดีกว่า แถมกระแสโดยภาพรวมๆวันนี้ไหลอาร์เซนอลให้เลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลได้เลยเป็นคู่แรกนะครับมาลุยกันต่อในคู่ที่ 2 ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคิกออฟเวลา 23:30 น.จะเป็นทางแอสตันวิลล่าวันนี้เปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ามองถึงผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาเป็นทางแมนยูที่ดูดีกว่านะครับเพราะว่า 5 เกมหลังสุดแมนยูยังไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ 4 เกมและก็เสมอ 1 เกม นัดล่าสุดคือเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 3-0 ส่วนทางแอสตันวิลล่าผลงาน 5 เกมหลังสุดค่อนข้างที่จะดูหลุดออกทะเลไปไกลเหมือนกัน เพราะว่า 5 เกมหลังสุดชนะได้แค่แมตช์เดียวเอง คือแมตช์ที่บุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 ถ้ามองถึง Head to Head ที่เจอกันนะครับเป็นทางแมนยูที่ดูดีกว่า แต่ถ้ามองถึง head to head ที่เจอกันโดยภาพรวมๆเลยบอลคู่นี้เบนซ์เชื่อว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันดีกว่าขอวัดใจเลือกเชียร์แอสตันวิลล่าวันนี้จะเปิดบ้านแบ่งแต้มกับแมนยูได้ขอเลือกเชียร์ที่แอสตันวิลล่าเป็นคู่ที่2ลุยกันต่อในคู่ที่3กันก่อนเลยวันนี้เบนขอมองทางบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างสตุ๊ตการ์ทจะเปิดบ้านเจอกับไมนซ์05 เลกแรกที่เจอกันในบ้านของไมนซ์05เป็นทางสตุ๊ตการ์ทที่บุกไปชนะไมนซ์05มา3-1ผลงานสตุ๊ตการ์ทฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าเซอร์ไพรส์กันเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้สตุ๊ตการ์ทรั้งลำดับ3ของบุนเดสลีกาเยอรมันส่วนฟอร์มการเล่นของไมนซ์05 3เกมล่าสุดยังไม่ชนะใครมาเลยเป็นการแพ้2เกมและก็เสมอมา1เกมถ้ามองโดยภาพรวมๆแล้วฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าด้วยความเป็นระบบทีมของสตุ๊ตการ์ทค่อนข้างที่จะดูดีกว่าไมนซ์05อย่างแน่นอนกับกำแพงวันนี้นะครับสตุ๊ตการ์ทขอแค่ชนะก็ได้ยกหยวนกันไปแล้วในคอนักลงทุนเชื่อว่าวันนี้เรามาลุ้นมาเล็ดที่2ของสตุ๊ตการ์ทจะดีกว่าคู่ที่3วันนี้เบนให้เลือกเชียร์ที่สตุ๊ตการ์ทในบ้านจะเป็นฝ่ายเก็บ3แต้มได้และก็ยิงทะลุกำแพงที่ตัวเองตั้งมาอย่างแน่นอนนี่คือแนวทาง3คู่นะครับที่น่าเชียร์น่าสนใจสำหรับค่ำคืนนี้คู่แรกให้เลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลคู่ที่2ให้เลือกเชียร์ที่แอสตันวิลล่าในบ้านและคู่ที่3ให้เลือกเชียร์ที่สตุ๊ตการ์ทใครชอบเหมือนกันก็ขึ้นรถตามกันมานะครับและก็อย่าลืมเซียนอยู่ในรูหมูอยู่ในตึกวันนี้เซียนจะออกจากรูแล้วก็ไปอยู่คอนโดกันนักฟุตบอลยังต้องมีโค้ชนักเสี่ยงโชคต้องมีเซียนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวกับเบนซ์เซ็นเตอร์อย่าลืมนะครับมี at sign นำหน้า add ไลน์มาได้ตามนี้เลยที่ @bz911 แล้วมาเจอกันในครอบครัวสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม